เหรียญ1บาทดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับปีพศ 2529 นะครับได้มาอีก2เหรียญนะครับเก่าๆแบบนี้ก็ขายได้นะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ150 บาทนะครับ1บาทปีพศ 2529 นะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับก็จะเริ่มต้นที่เหรียญละ150นะครับแต่ว่าถ้าใครเจอปี 29 บล็อกช่อฟ้ายาวนะครับก็รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400 บาทนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับเหรียญละ200จนถึง 1,500 บาทนะครับ1บาทปีพศ 2530 นะครับแต่ว่าไม่ใช่ปี 30 30 แบบธรรมดานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ นี่นะครับปี 30 นะครับแต่ว่าเป็นปั๊มเบี้ยวนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญปั๊มเบี้ยวทุกปีพศนะครับรับซื้อนะครับเหรียญละ200จนถึง 1,500 บาทนะครับ ยังไม่หมดนะครับเหรียญ1บาทแบบที่รับซื้อนะครับยังอยู่ที่เหรียญ1บาทรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับเหรียญ1บาทมี2รุ่นนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรุ่นเก่าแบบนี้นะครับ1บาทที่มีลักษณะเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ1บาทรุ่นเก่านะครับใครเจอเหรียญ1บาทรุ่นเก่านะครับแบบที่แม่เหล็กดูดติดนะครับรับซื้อนะครับเหรียญละ500จนถึง 1,000 บาทนะครับย้ำชัดๆเลยนะครับเข้าใจผิดกันเยอะรับซื้อรุ่นเก่านะครับที่แม่เหล็กดูดติดนะครับถ้าเกิดว่าใครมีรุ่นเก่าแบบที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับปกติไม่ได้รับซื้อนะครับรับซื้อรุ่นเก่าแบบนี้นะครับพระเศียรเล็กแล้วก็แม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับรับซื้อ500ถึง 1,000 บาทนะครับ มาดูเหรียญ1บาทรุ่นใหม่กันบ้างนะครับว่ารับซื้อแบบไหนนะครับเหรียญ1บาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่10เลยนะครับ แบบแรกเลยนะครับแบบเบสิกพื้นฐานเลยนะครับ รับซื้อเหรียญ1บาทพระเศียรตรงแบบนี้นะครับใครที่มีเหรียญ1บาทรุ่นใหม่นะครับแล้วเป็นพระเศียรตรงแบบนี้รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ500บาทนะครับดูง่ายๆนะครับตั้งเหรียญด้านก้อยแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับด้านก้อยด้านหัวตรงกันแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่500บาทนะครับ1บาทพระเศียรตรงนะครับ เหรียญรุ่นใหม่ยังมีอีกนะครับแบบที่รับซื้อรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่10เลยนะครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเหรียญในคลิปนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 จนถึง 1,500 บาทนะครับเป็นเหรียญในลักษณะของการปั๊มด้านเดียวนะครับแบบนี้นะครับมีหลายๆท่านส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ผิวของเหรียญที่ปั๊มด้านเดียวกับผิวของเหรียญที่ชำรุดโดนเจียแต่งมาไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าผมดูแล้วโอเคมีแนวโน้มที่จะใช่ผมจะแจ้งราคาให้นะครับแต่ว่าถ้าผมดูแล้วไม่ใช่เหรียญปั๊มด้านเดียวนะครับเป็นเหรียญเจียแต่งเหรียญชำรุดก็จะแจ้งให้ทราบว่าเป็นเหรียญชำรุดนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเหรียญ1บาทรุ่นใหม่ปั๊มด้านเดียวแบบนี้ของแท้รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 จนถึง 1,500 บาทนะครับ โอเคนะครับ มาดูต่อกันเลยนะครับ ต่อกันแบบยาวๆเลยนะครับ มีอีก 1 รูปแบบนะครับ เหรียญ1บาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ อีกหนึ่งรูปแบบที่มีการพบเจอแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับ แบบนี้ผมรับซื้อ เริ่มต้นที่เหรียญละ 500 จนถึง 1,000 บาทนะครับ แบบในคลิปนี้นะครับ ตัวอย่างตามนี้เลยนะครับ เหรียญ1บาทรุ่นใหม่นะครับ คุณสมบัติก็คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ อันนี้รุ่นใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นด้านหัวเป็น ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ แม่เหล็กดูดติดแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเจอแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเจอรุ่นใหม่ แม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้ถึงจะมีราคานะครับ นี่นะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเหรียญ1บาทพระเศียรตรง 1 บาทปั๊มด้านเดียวนะครับ แล้วก็ 1 บาทแบบที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบที่สามารถขายได้จริงๆนะครับ ใครมีแบบนี้อยากจะขายถ่ายเป็นคลิป เอาแม่เหล็กดูดส่งมาให้ผมดูได้เลยนะครับ